ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้มาพบกันอาจจะยามเย็นหน่อยนะครับผม ก็มาให้ดูนะครับในส่วนของลำไยนะครับ ในบางสวนนะครับ ในบางโซนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผม บอกนะครับ อันนี้เป็นลำไยในฤดูนะครับ แล้วก็ ลำไยปีนะครับพ่นสารสะสมอาหารเพียงพอนะครับ แต่นะครับดูลักษณะใบนะครับนี่ อันนี้นะครับผม ดูใบเสร็จนะครับ ดูช่อนะครับ ช่อได้แค่นี้นะครับ <laughs> นี้นะครับ สั้นมากนะครับผมต้นเลยนะครับ ก็ บอกก่อนนะครับ จริงๆแล้วส่วนนี้ค่อนข้างที่จะดูแลถึงนะครับ แล้วก็พ่นสารได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถพ่นปุ๋ยได้ทุกครั้งนะครับ แต่ในส่วนสำคัญนะครับ ทำไมถึงช่อไม่เดินนะครับ ลักษณะของช่อไม่เดินนะครับ ช่อได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้จริงๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของดินนะครับ เรื่องของดินนะครับ ดินค่อนข้างแล้งมากนะครับ ดินเป็นกรวดนะครับ แล้วก็ แห้งแล้งนะครับ ทรงนี้นะครับ ให้พลังงานนะครับ อาหารถึงนะครับ แต่น้ำไม่ถึงนะครับ ได้แค่นี้จริงๆนะครับ ก็คือเป็นทั้งสวน นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับ ในส่วนของถ้าปีไหนที่ฝนเยอะนะครับ ในส่วนของฝนเยอะนะครับ ก็ดอกก็จะ ค่อนข้างดีนะครับนี่จะมีในส่วนของโซนนะครับ ถ้าอยู่ข้างบนนะครับ จะแล้งๆนะครับ ไม่ค่อยมีดอกนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ตันแล้วนะครับผม ดอกไม่ค่อยมีนะครับ แต่ในส่วนของนะ อันนี้ให้ดูนะครับว่าเวลาผมแนะนำว่าทำไมแต่ละสวนไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องสภาพดินนะครับ นี่สวนเดียวกันนะครับ แล้วก็ดูข้างล่างนะครับ เริ่มเห็นช่อนะครับ เริ่มเห็น ช่อที่ เดินนะครับ อันนี้คือช่อที่เดินเพราะว่าเรื่องของชุดดินนะครับ อาจจะมีความ ชุ่มชื้นนะครับนี่เริ่มไปแล้วนะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ก็ถือว่า ยังพอใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็ยังพอได้นะครับ <laughs> แต่ว่านี่ครับดูลักษณะของ ใบนะครับ ใบเล็กมาก แล้วก็ ใบมันเหมือนจะ พลังงานไม่ น้ำไม่ถึงนะครับ อาจจะมีดอกบ้างนะครับ แต่ชุดข้างล่างนะครับ ถือว่ายังพอใช้ได้ เพราะว่าอาจจะเรื่องของ ดินที่ ไม่เหมือนกับข้างบนนะครับ ดินมีความอาจจะมีความชื้นนิดๆนะครับ ก็ทำให้มีดอกได้นะครับผมถ้าพลังงานถึงอาหารถึงนะครับ แต่ถ้าชุดดินไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับสวนเดียวกันนะครับ ก็ข้างบนนะครับแล้งนะครับ ดอกช่อไม่ค่อยเดินนะครับ ก็ข้างล่างนะครับ ดอกเริ่มเต็มแล้วนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ ผม ก็ ให้ดูนะครับ บางท่านนะครับ ทักมาถามทำไมช่อไม่เดินนะครับ แต่ถามว่าไม่มีน้ำถ้าไม่มีน้ำนะครับ ช่อมันจะประมาณนี้นะครับ ผมก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ผมก็พบกันใหม่อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ